โอเค นี่งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จักรวาลหุ้นปันผลของเรากันเลยดีกว่า
อ่านี่วันนี้ก็ลงมาให้ซื้อหลายตัวนะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดต ให้ทราบกันนะ ทุกวันพุธถ้าไม่มีอะไร ฉุกเฉินก็จะพบกับแบงค์ช่วงเวลาประมาณ1 ทุ่มและพี่เปียกซึ่งจะมาอัปเดตค่ะ เกี่ยวกับหุ้นปันผลสูง แล้วก็จะมีหุ้นรันเทนกินคำใหญ่ ซึ่งเราปีนี้เราโฟกัสไปที่ตัว DR ค่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ DR เป็นอ้างอิงเกี่ยวกับพวกหุ้นต่างประเทศเช่นฮ่องกงหรือกองทุนของเวียดนาม แล้วก็มี NASDAQ ของอเมริกาค่ะ
อืมอืม
แล้วก็จะมีหุ้นกู้ด้วยหุ้นกู้ค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันที่หุ้นปันผลของเรากันดีกว่าค่ะ ซึ่งจะแนะนำให้ เก็บหุ้นปันผลสูงชุด AB ค่ะ ก็มีหลายตัวเลยที่เป็นจังหวะของหุ้นปันผลสูงค่ะพี่เปียก
นี่ราคาตลาดไม่ได้ใช่วันนี้ใช่ไหม27เนาะ
เดี๋ยว ใช่ค่ะ ราคาเป็นของเมื่อวานค่ะ
อืม โอเค
ค่ะบางต้องขออภัยบางทีก็อาจจะยุ่งเลย วันนี้ก็เลยไม่ได้อัปเดตให้ทันท่วงทีนะคะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าวันนี้มันขึ้นมา11.1หรือ11.2เนี่ยไม่แน่ใจ
ใช่ใช่สำหรับดิฟค่ะ ก
อืม็
ดิฟนะคะ ที่พี่เปียกแนะนำเก็บตอนนี้ก็เริ่มขยับขึ้นมาแล้วค่ะทีเนี้ยดิฟนะคะ ก็ที่ราคาลงมาก็แน่นอนน่าจะรู้กันอยู่แล้วก็คือว่าตัว คาดการณ์ปันผลก็อาจจะลดลงค่ะ ราคาก็เลย drop ลงมาค่ะทีนี้คาดการณ์ที่แบงก์ใส่เข้าไปให้นี่คือเป็นคาดการณ์ที่แนว conservative สุดๆ ก็คือแบบว่าต่ำสุดๆที่คาดว่าจะได้คือ 90 สตางค์ค่ะพี่เปียก
โอเค
ค่ะ ค่ะบางโบเขาก็มองกัน 92 สตางค์ 94 สตางค์ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสรุปนะคะ ดิฟค่ะ ที่เราเก็บกันมาเนี่ย ถ้าราคาเฉลี่ยเราจะอยู่แถว 12.2 ค่ะพี่เปียก
อืมอืมอืม
ค่ะ ก็โซนราคาของเมื่อวานก็คือแถวโซน 10.9 11 บาทประมาณนี้ค่ะจ้ะก็ให้ปันผลถ้าราคาแถวโซนนี้ก็ให้ปันผลประมาณ 8% กว่าเลยค่ะ
อืมอืมอืม
จ้ะ อีกตัวหนึ่งที่ราคาลงมาวันนี้พี่เปียกก็มีแนะนำให้กับลูกค้าในห้องนะคะ เก็บ InTouch ที่ราคา 71 บาทค่ะ
อืม
จ้ะ ก็ตัวไฮไลท์สีส้มอันนี้ค่ะ ที่ทำไว้ให้ก็คือเป็นปันผลเฉลี่ยย้อนหลัง 7 ปีเลย ถ้าดูใน Trading View อะค่ะ เขาจะสามารถดูย้อนหลังได้ 7 ปีเลย แบงก์ก็รวบรวมเอามาให้ แล้วก็เอามาหารเฉลี่ยให้ว่าไม่ว่าเราจะเจอวิกฤตอะไรต่างๆนะคะ หุ้นปันผลสูงค่ะ เขาก็จะจ่ายปันผลเฉลี่ยให้ทั้งปีต่อปีค่ะ ในอัตราที่ค่อนข้างสม่ำเสมอค่ะจ้ะ
อืมอืม
เป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงแนะนำให้ลูกค้าเก็บ หุ้นปันผลสูงชุด AB ค่ะ เพราะเราคาดหวังการได้รับปันผลนะคะ อย่างน้อยประมาณ 5% ต่อปี แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาขึ้นมาให้กำไร เราก็ตามระบบเลยคือ ถ้าเราได้กำไรสัก 10% นะคะ เราสามารถขายทำกำไรเพื่อรับ Capital Gain ได้เลย พอขายทำกำไรแล้วเราก็ค่อยกลับมาดูว่ามีหุ้นปันผลสูงตัวไหนที่เราจะ เก็บเข้ามาในพอร์ตนะคะ นี่เป็นทบทวนกลยุทธ์หัวใจของการเก็บหุ้นปันผลสูงนั่นเองจ้ะ ต่อมาที่ตัว Land and House ค่ะ ก็โซนราคา 8.25 เนี่ยค่ะ ก็เก็บเพื่อรับปันผลได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่เพิ่มเติมนิดนึงคือวันนี้พี่แนะนำ InTouch 71 บาท ปันผลนะ
ค่ะ
แล้วก็ มีดิฟ10บาท60มีแลนด์เฮาส์8บาท30มีปตท31
ใช่นี่ก็เป็น
อันนี้
4 จตุรเทพ
อันนี้คือ
ที่พี่เปียก
อันนี้แบงค์ยังไม่ได้ใส่ลงไปเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ยังไม่ได้ใส่ลงไป
เดี๋ยวไปค่ะ
ทวนอีกทีนะครับตัวดิฟ 10.6 InTouch 71 บาท แลนด์เฮาส์8บาท30แล้วก็ตัวปตทที่31บาทนะครับล่าสุดเนี้ยครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปปรับตารางมาอีกทีแล้วกันแต่ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าวันนี้เราแนะนำ4ตัวนี้
โอเค ใช่แล้วค่ะ สี่ตัวนี้เป็นตัวที่พี่เปียกแนะนำให้เก็บในหุ้นปันผลสูงชุด AB ค่ะ
โอเคครับ
แบงก์ก็เลย ใส่ตารางเข้ามาเป็นสี่จตุรเทพตัวนี้นะคะ ถามว่าตัวอื่นที่ ยังจะเก็บเพิ่มเติมได้อีกไหม ถ้าใครสนใจตัวอื่นก็จะมี KKP ค่ะ KKP แล้วก็ Top แล้วก็ Advance ค่ะ พี่เปียก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้ทางไลน์ในห้องลูกค้าเมื่อไหร่แบงก์ก็เอามาลง ตอนนี้ยังไม่ได้เอาลง
โอเคนั้นสรุปนะคะ
สามตัวนี้ยัง สามตัวนี้ยังไม่ได้ซื้อ
ค่ะ สรุป สัปดาห์นี้มีหุ้นปันผลสูงที่พี่เปียกแนะนำก็จะเป็น 4 ตัวนี้ค่ะ ดิฟค่ะ 10.6 InTouch 71 ค่ะ Land and House 8.3 แล้วก็ปตท 31 บาทค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปปรับลงตารางอีกที
นี่ค่ะโอเค และเดี๋ยวปรับแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าในห้องหุ้นปันผลนะจ๊ะ
โอเค
โอเค อันนี้ส่งให้กับลูกค้าแล้วเกี่ยวกับตัว เงินปันผลต่อหุ้นและอัตราผลตอบแทนนะคะที่เอามาจากใน Trading View ตัวนี้ก็ลูกค้าก็เข้าไปดูในไฟล์ PDF ที่ส่งให้ได้เลยนะคะจ้า โอเค เดี๋ยวเราไปที่ปันผล Mirror กันเลยนะคะ
อ่า
ปันผล Division 1ค่ะชุด BC ค่ะพี่เปียก
อ่า
ก็จะมีตัว TU ค่ะ TU
โอเค
ราคาก็ลงมาประมาณ 12.8 ค่ะตอนนี้ค่ะพี่เปียก
เดี๋ยวแบงค์คอยดูในห้อง เนื่องจากตลาดมันเป็นขาลงอ่ะ เพราะฉะนั้นพี่จะมั่นใจแล้วพี่จะออกในห้องลูกค้าแล้วค่อยเอามาลงอีกทีหนึ่งก็ได้
โอเคได้ค่ะ
ครับผม
นั้นตัวนี้ก็คือตอนนี้ก็เดี๋ยวรอแนวรับจากพี่เปียกในห้องหุ้นปันผลนะคะ
อืมอืม
จาก อันนี้ก็เอามาอัปเดตให้ทราบกันค่ะตัวพวกอสังหาก็เริ่มลงมาอีกรอบนะคะพี่เปียก
ครับ อ่าเดี๋ยวพี่กำลังดูอยู่
ค่ะ โอเคสรุปนะคะเดี๋ยวรอแนวรับจากพี่เปียกในห้อง หุ้นปันผลค่ะแล้วยังไงแบงก์ก็จะอัปเดตตารางให้กับลูกค้าทราบกันอีกทีค่ะ นะต่อมาก็จะมีตัว DR ค่ะสำหรับหุ้นกินคำใหญ่ค่ะตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ค่อยไปไหนค่ะมีที่ย่อๆลงมาแนวรับนะคะก็รออยู่ก็คือตัว Star 5001ค่ะพี่เปียก
อืม
อ้างอิงกองทุนพรีเมียร์สตาร์เขาเป็นพวกนวัตกรรมหุ้นเล็กของจีนนะคะหรือพวกสตาร์ทอัพของจีนค่ะเราเคยแนะนำมาเก็บมาสองไม้แล้วค่ะแถว30กับ31ค่ะพี่เปียก
อืมโอเค
ค่ะ แล้วก็พิงอันค่ะถ้าลงมา 2.2 นะคะจะเก็บเป็นไม้แรกค่ะ ถ้าใครชอบพิงอันคืออะไรก็ทำประกันภัยพิงอันนะคะเป็นเบอร์หนึ่งเลยในตลาดจีนฮ่องกงค่ะถ้าใครเทรดหุ้นต่างประเทศค่ะดูอ้างอิงหลักทรัพย์ตามนี้ได้เลยค่ะพี่เปียก
โอเค
ค่ะ ก็ตัวพิงอันก็จะเป็น2318อันนี้เป็นของประเทศฮ่องกงนะคะ ก็มีโรงไฟฟ้าที่ราคาลงมา ตามแนวรับรอบก่อนที่เราให้ไว้ค่ะก็จะมีกัฟกับ GPSC ค่ะพี่เปียก
อืมอืม
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับตัว พอร์ตหุ้นเติบโตกินคำใหญ่ค่ะ ส่วนตัว watch list ข้างล่างคือ เราก็ทยอยเก็บกันมาแล้วค่ะ แต่ว่าราคาก็บางตัวยังไม่ลงมาถึงแนวรับก็ถือรอด้วยค่ะ ถ้าใครจะเทรดแบบ swing trade หรือเทรดเก็งกำไรอะค่ะ พวกตลาดพวกหุ้น DR ก็ยังสามารถเทรดได้ค่ะ ตัว กองทุนเวียดนามค่ะ ก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วเหมือนกันค่ะนี่ราคาก็จะดูได้ที่ราคาอันนี้เป็นราคาอัปเดตของเมื่อวานนะคะ ก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมาแล้วค่ะ ตัว E1 ก็เราเก็บมา3ไม้ ตอนนี้ก็ให้ผลตอบแทนประมาณ 8.5% ค่ะพี่เปียก ประมาณนี้ ส่วนมีที่ สัก10กว่าเปอร์เซ็นต์ก็จะมี NetEase ค่ะ แล้วก็ BYD Com80 แล้วก็ Tencent ค่ะ ที่เราเก็บกันมานะคะจาก อ้างอิงหุ้นต่างประเทศฮ่องกงก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะคะจาก โอเค ก็อันนี้ก็จะเป็นหุ้นเติบโตนะคะ พอร์ตกินคำใหญ่ค่ะ ที่เราแนะนำกันค่ะ ส่วนอันนี้ก็ถ้าใครเทรดสนใจเทรดหุ้นต่างประเทศค่ะ ตอนนี้ก็คือสมัครเปิดพอร์ตนะคะเขาก็จะมีสิทธิพิเศษให้สำหรับลูกค้านะคะ ก็จะเป็น Official Line นะคะ ลูกค้าที่เปิดพอร์ตก็เปิดพอร์ตออนไลน์เข้ามาสามารถเลือกตัว เปิดพอร์ตหุ้นต่างประเทศเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ เพราะว่าคือตอนนี้ หุ้นต่างประเทศนะคะก็จะมีหลาย ๆ ตัวที่เป็นโครงสร้างขาขึ้นนะคะ เพราะว่า ตัวกำไรของตัวหุ้นเขาค่ะ จะค่อนข้างให้กำไรที่ เหมือนได้มากกว่าบ้านเราอะค่ะเรื่องด้วย GDP ของเขาเติบโตกว่าของบ้านเรานะจ๊ะ ส่วนอันนี้เป็น หุ้นกู้ค่ะพี่เปียก หุ้นกู้ ตัวนี้เป็นของ TFG ค่ะไทยฟู้ดกรุ๊ปค่ะ เขาเสนอขายนะคะ อายุ 3 ปีค่ะ คาดอัตราดอกเบี้ยคงที่ประมาณ 4.6 ค่ะพี่เปียก ตัวนี้จัดอันดับความน่าเชื่อถือก็เป็นเกรด B B B ค่ะ แนวโน้มคงที่เสนอขายกับนักลงทุนรายใหญ่ค่ะ ก็เราสามารถเข้าไปดูหนังสือชี้ชวนได้ตาม QR code ด้านล่างนี้เลย แล้วก็ระดับความเสี่ยงระดับ 5 ค่ะพี่เปียก ค่ะ ขั้นต่ำก็เหมือนเดิมเลยเวลาซื้อก็คือ 100,000 200,000 300,000 อะไรอย่างนี้ได้นะคะค่ะ คาดว่าจองซื้อคือสามารถแจ้งยอดจองได้เลยนะคะ แล้วก็คาดว่าจะเริ่มเปิดจองซื้อ 17-19 กรกฎาคมค่ะ อันนี้มีอีกตัวหนึ่งค่ะพี่เปียกก็เป็นกลุ่มอสังหาค่ะ Property Perfect ค่ะ ก็อันนี้เสนอมีอยู่ 2 ชุดนะคะ ชุดแรกเนี่ยมีประกันค่ะ อายุแค่ 1 ปี 8 เดือน 24 วันด้วยนะคะ อัตราดอกเบี้ย 6.85% ค่ะพี่เปียก อันนี้ค่ะกับอีกชุดหนึ่งค่ะ ไม่มีประกันอายุ 2 ปี 7 เดือนค่ะ อันนี้ดอกเบี้ย 7.35% ต่อปีค่ะ อันดับก็ BB ค่ะแนวโน้มคงที่ก็เสนอให้นักลงทุนรายใหญ่เช่นกันค่ะ High Net Worth ค่ะ อันนี้เริ่มมีเอก paper ที่จะให้เขาเรียกอะไรเปิดจองซื้อแล้วก็ตัด ATS กันได้แล้วค่ะจ้ะ โอเค เราดูหนังสือชี้ชวนเข้าไปสแกนดูได้ตามนี้เลย แต่ว่าก็ส่งข้อมูลให้กับลูกค้าในห้องหุ้นกู้แล้วนะจ๊ะ ข้อมูลต่างๆค่ะ โอเค เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ก็ ลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะ เปิดพอร์ต ซึ่งตอนนี้มันไม่ใช่มีแค่พอร์ตหุ้นประเทศไทยอย่างเดียวค่ะ เราก็มีเกี่ยวกับตัว พอร์ตของการเปิดพอร์ตต่างประเทศด้วยค่ะ แล้วก็มีพวกกองทุนรวมก็สามารถเปิดครั้งเดียวเลือกได้ถึง 10 ผลิตภัณฑ์เพื่อเป็นโอกาสและทางเลือกค่ะ แล้วเวลาเข้าระบบก็ใช้ username แล้วก็รหัสผ่านเดียวกันได้จำได้ง่ายๆเลยนะคะจ้า ก็เป็นของหลักทรัพย์ CGS CIMB ของเรานี่เองจ้า เรียบร้อยค่ะ ก็ยังไงเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นตลาดการเล่นรอบเนอะเล่นรอบถือรอบกับการเก็บหุ้นปันผลของเรานั่นเองค่ะ ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวรอแนวรับตัวอื่นๆจากพี่เปียกในห้องหุ้นปันผลได้เลยนะจ๊ะ
ช่วงนี้แบงก์ก็จะงานเยอะหน่อยนะครับ ก็เลย อาจจะไม่ค่อยนั่นมากนัก แต่ว่าเอาเป็นว่า หุ้นเอาตัวหุ้นกันแล้วกันนะครับ ตัวไหนที่อยากจะเก็บก็ทยอยเก็บไปนะครับ ส่วนว่าจังหวะในการซื้อหุ้นผมจะคุมให้ในห้องไลน์อยู่แล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ โอเค หนังสือของพี่เปียกก็ยังมีอยู่ที่ตามร้านหนังสือทั่วไปนะคะ หมดแล้วหมดเลยจ้า หรือถ้าใครอยากจะโหลดอีบุ๊กมาอ่านก็สามารถทำได้ค่ะ มีอีบุ๊กให้ด้วย search เข้าไปได้เลยค่ะ ก็คือชื่อหนังสือ Hybrid Investing และพิมพ์คำว่า e-book นะคะ ก็จะเจอว่าเราสามารถไปเคาะซื้อได้ที่ไหนนะจ๊ะ โอกาสอย่างนี้ว่างๆอ่านหนังสือ เสริมสร้างความรู้ประสบการณ์ชีวิตกันจ้า โอเค ถ้าใครที่ยังไม่ได้เปิดพอร์ตและสนใจจะเปิดพอร์ตก็สแกนตัว QR นี้ได้เลยจ้า ก็จะเป็นระบบอัตโนมัติเป็นคู่มือแนะนำการเปิดพอร์ตนะคะ จ้า และเราก็ยังมีทีมงานแมงเม่าสำราญที่คอยดูแลแนะนำนะคะ เพิ่มเติมค่ะ ถ้าท่านใดสนใจที่อยากจะเปิดพอร์ตก็จะมีเฮียไพศาลนะคะ ที่แกจะอัปเดตหุ้นชุด ABC ค่ะ ที่จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะคะ ส่งมาให้กับทุก week เลย แล้วก็มีน้องก๊อฟค่ะพี่เปียก เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะคะ
โอเค
ก็จบครบถ้วนเดี๋ยวก็ เจอกับพี่เปียกอีกตอน2 ทุ่มเนอะค่ะ
ใช่ใช่
อ่า
อันใหม่มันมีให้แชทเชิดอะไรก็ไม่รู้นะ
อุ้ยตาย อ่าสู้ๆค่ะ
โอเคโอเค
นี่ก็ <laughs> นี่ก็เปลี่ยนที่
โอเค
กล้องก็เลยนั่นหน่อย
โอเคโอเคจ้ะโอเคจ้ะก็เจอกันสัปดาห์หน้าพี่แบงค์
ค่ะ สำหรับ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ